เอ็ม เทค ชัดชัวร์ โพลิแซดของแท้ และกับอีกหนึ่งกรณีเท่าที่นิกเห็นอย่างที่บอกว่าร้านค้าเนี่ยจานดาวเทียมจะมีอยู่เยอะ
ครับ
นะคะในอำเภอเหนือคลองเองก็แล้วแต่เนี่ยเป็นรายใหญ่ทั้งนั้นเลย
ครับผม
รายใหญ่ส่วนใหญ่เขารับเป้ารับยอดมาอาจจะมีต้นทุนที่มันถูกกว่าอ่ามาขายได้ถูกกว่าเราอย่างเงี้ยเออมีผลกับเราไหม
ครับ ครับ ครับผม มีโดยตรงเลยครับ
พอเจอปัญหาใหญ่แบบนั้นที่มีร้านใหญ่ๆมาแข่งกันเนี่ยร้านเราเล็กๆพี่จิ๋วจะทำยังไงล่ะ
เราก็ไม่ต้องไปสู้กับเขาไง เราก็หาวิธีตามแนวทางของเรา
ยังไงอะคะ
เพราะพื้นฐานผมก็เป็นคนที่ว่าเริ่มต้นจากงาน service อยู่แล้ว เราก็ไปเน้น
อืม
service ต่อ เข้าหาลูกค้ากลุ่มลูกค้าเหมือนเดิม
คือโดยที่ไม่ต้องไปแข่งเรื่องของราคากับร้านใหญ่หรอกอ่าเขาจะขายอะไรยังไงคือต้นทุนเรามามันก็สูงกว่าเขาอยู่แล้วมันสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะคะแต่กลับกลายเป็นว่าเราทำในแบบฉบับของเรา
ใช่ครับผมยังไงก็สู้ไม่ได้ ครับ ครับ ครับผม ครับ ใช่ครับผม
การบริการแบบไหนยังไงเราคงมาตรฐานของเราไว้
ครับผม ครับ
นะคะแล้วไปเรื่อยๆแบบนั้นแล้วมันอยู่ได้เหรอเพราะจริงๆแล้วอ้าวก็คือพอร้านใหญ่เขามีสภากำลังเขาอาจจะมีช่างมากขึ้นบริการเขาอาจจะดีมากกว่าเราเงี้ย
ครับ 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 เราก็ต้องตื่นตัวอยู่ตลอดนะครับผม
อืม
ต้องสังเกตเวลาเข้าไปตามในหมู่บ้านอะไรพวกนี้ที่ว่าเราไปบ้านลูกค้าเนี่ย
ค่ะ
เราก็ต้องสังเกตดูว่าจากบ้านนี้เมื่อก่อนจานหนึ่งลูกเออทำไมเพิ่มเป็นสองลูกสามลูก
อ่าฮะ อืม
หรือว่าจากเมื่อก่อนไม่มีเป็นเสาอากาศทำไมเปลี่ยนเป็นจาน
ค่ะ
เราก็เริ่มรู้แล้วว่าเนี่ยตลาดมันยังไปได้อยู่
คือบุคลิกส่วนตัวของเราด้วยการที่เป็นคนตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา
ครับผม
แล้วก็เป็นคนช่างสังเกตอ่าเวลาเราเข้าไปบริการเองก็ดีเนี่ยมองเห็นเนี่ยหลังคาบ้านนี้เอ๊ะบ้านไหนยังไม่ติดจานมาดาวเทียมบ้างหรือว่าบ้านนี้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ครับ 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 ครับ
แบบนี้เราเอามาต่อยอดในเรื่องของธุรกิจของเรา
ใช่ครับผม ใช่ครับ
เราก็เลยเติบโตมาตามแบบฉบับของเราโดยที่ไม่ได้มองร้านใหญ่เป็นคู่แข่งด้วยซ้ำ
ครับ
จะเป็นลักษณะนี้ในการทำงาน
ครับผม
นะคะจากเท่าที่ฟังมาเนี่ยดูเหมือนทุกธุรกิจมันก็มีวิกฤตแหละนะคะมีอุปสรรคเข้ามาแต่สำหรับพี่จิ๋วเองเนี่ยก็สามารถที่จะปรับมุมคิดให้มันเป็นโอกาสสำหรับเราและนำพาธุรกิจของเราให้เติบโตได้
ครับ ครับ ครับ
นะคะจานดาวเทียมเองต้องบอกว่าคู่แข่งเยอะ
ครับ
นะคะทั้งเรื่องของแบรนด์สินค้าก็เยอะ
ครับผม
นะคะเรื่องของอุปกรณ์ accessory โอ้มีให้เลือกเยอะแยะมากมาย
ครับ
นะคะสำหรับพี่จิ๋วเองเห็นบอกว่าความเป็น พี เอส ไอ เนี่ยมาทีหลังเพื่อนด้วยซ้ำเอ่ออยากให้เล่าตรงนี้ให้ฟังหน่อยอะค่ะคือยังไง
ครับผม ครับเมื่อก่อนมันก็ทำหลากหลายครับผม หลายยี่ห้อครับผม
อืม
แต่ว่าพอทำไปก็เจอปัญหา เจอปัญหาการเคลมบ้างอะไรบ้างเนี่ยครับ
อือฮึ
แล้วพอว่าเข้าไปที่เพชรไอปุ๊บ ก็รู้สึกว่าจะบริการเรื่องการเคลมของอะไรพวกนี้ดีกว่าเพื่อนแล้ว
อันเนี้ยนี่ฟังจากหลาย ๆ เพื่อนช่างเขาก็พูดแบบนี้นะคะแต่ถ้าในมุมของพี่จิ๋วเองเนี่ยนิกได้ข่าวมาว่าคือในการที่จะพยายามเข้าหา
ครับผม
พี เอส ไอ เนี่ยคือมันแตกต่างจากคนอื่นนิกอยากให้พี่จิ๋วเล่าให้ฟังหน่อย
ครับผม ครับ ก็พอเจอปัญหาปุ๊บผมก็มานั่งคิดเลยว่าผมจะทำยังไงดีให้เราเจ็บตัวน้อยสุด
อ่าฮะ
ก็คิดว่าก็เน้นใน พี เอส ไอ ดีกว่า
อือฮึ
ครับผมผมก็เป็นช่างตัวเล็กๆไง ศูนย์สาขาอะไรพวกนี้เมื่อก่อนผมก็ ไม่รู้จัก <laughs> ครับผม
อาจจะดูห่างไกลอย่างเงี้ยเหรอคะอ๋อ
ก็ไปได้อย่างนี้ก็แค่ศูนย์กระจายสินค้า
อือฮะ
ครับ ก็เลยเข้าไปคุยกับพี่เขาที่ศูนย์กระจายสินค้า
ค่ะ
ครับบอกว่าเนี่ยผมก็ อยากจะเน้น พี เอส ไอ ก็เขาก็เอาราคามาให้แล้วก็ คุยเรื่องพวกอะไรอะไรพวกเนี้ยพี่เขาก็ support ให้ทุกอย่างครับผม
อืมตอนนั้นเหมือนว่าปัญหาที่เราเจอทำให้เราเรียนรู้และเราก็เลือกและก็ตัดสินใจ
ครับ ครับผม ครับผม
ที่จะเป็น พี เอส ไอและที่สำคัญคือเราเดินเข้าไปหาเขาเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะเราไปบอกวัตถุประสงค์ของเราเลยว่าโอเคเราต้องการแบบนี้แบบนี้แบบนี้กลายเป็นว่าณวันนี้เป็นเครือข่ายเพื่อนช่างที่เหนียวแน่นเลย
ครับ ครับ ครับผมเพราะว่าพอไปจุดตรงนั้นปุ๊บเขาก็มีช่างคนอื่นเยอะเราพอไปถึงเราก็ได้คุยกันครับผม
อืม
ว่าคุณเป็นยังไงบ้างผมเป็นยังไงบ้างแบบเนี้ยก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นดีเจอปัญหาเราก็มาแชร์กันได้
ค่ะ ค่ะ
อย่างผมเป็นน้องใหม่ผมไม่เลยผมก็ปรึกษาพี่พี่เขาพี่เขาก็น่ารักทุกคนนะครับผมแนะนำผมทุกอย่างครับผมครับ
ค่ะ อ๋อ
กลายเป็นว่าจากเมื่อก่อนแบบโดดเดี่ยวมีอะไรก็ก็ต้องโทรเข้าหาบริษัทบ้างอะไรบ้างเดี๋ยวนี้ก็ไม่ต้องแล้ววิ่งไปหาแป๊บเดียวเขาก็แก้ปัญหาผมได้ทันทีเลย
อืมอืมอืม อ๋ออันนี้หมายถึงบางครั้งเนี่ยเกี่ยวกับแผนการตลาดกลยุทธ์ทางธุรกิจด้วยไหมคะแต่ก่อนที่เราอาจจะมองว่าโอเคฉันก็ร้านเล็กๆธรรมดาธรรมดาคนนึงเน้นการบริการเข้าไปถึงลูกค้าหมู่บ้านอาจจะเป็นคนช่างสังเกตหน่อยอาจจะเป็นคนตื่นตัวหน่อยถึงจะเติบโตได้ในธุรกิจนี้แต่กลับกลายเป็นว่าพอเรามีเครือข่ายปั๊บทุกอย่างเป็นเหมือนเกาะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยเข้มแข็งในธุรกิจนี้ไหมคะ
ครับ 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 ใช่ครับผมเพราะมีอะไรก็คุยกันหมดนะครับตอนนี้
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราคาเรื่องแนวทางตลาดหรือว่าลูกค้ามารูปแบบไหน
อืม ค่ะ
ก็คุยกันได้หมดครับตอนนี้
คุยกันได้หมดเดี๋ยวนะเครือข่ายเพื่อนช่างที่บอกเนี่ยเฉพาะในกระบี่หรือว่ากว้างแค่ไหนยังไงคะ
ครับผม เอ่อของกระบี่ครับผม
ของกระบี่
กระบี่ครับผม
ตอนนี้มีอยู่ประมาณกี่คน
ก็ประมาณสามสี่สิบคนนะครับ
สามสี่สิบคน
ครับ
คือคุยกันได้หมดราคาเราตั้งมาตรฐานกันได้หมด
ครับ ครับใช่ครับ
แต่ทีนี้ในแต่ละพื้นที่อ่ะปัญหามันก็อาจจะแตกต่างกันด้วยนะ
ก็ส่วนใหญ่ถ้าเรื่องราคาเนี่ย จะเป็นในโซน ในในโซนที่ว่าลูกค้าจะไปถึงกันนะมากกว่า
ซึ่งตกลงกันได้คุยกันได้แหละ
ใช่ครับผมแต่
ถือว่าเป็นสิ่งดีๆ
ครับแต่ถ้าว่าอยู่คนละส่วนกันแต่ว่าก็คุยเรื่องอื่นนะได้แต่เรื่องราคาก็เขาก็มาถามเราว่าเนี่ยคำแนะนำได้แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับปัจจัยในแต่ละพื้นที่ด้วยครับผม
อืม ด้านล่างใช่ไหมเออแต่การมีเพื่อนในธุรกิจนี้มีข้อดีมากกว่าข้อเสียแน่นอน
ครับ ดีมากเลยครับ
ดีมากเลยครับอ่าสุดท้ายค่ะอยากให้พี่จิ๋วฝากมุมมองนะคะแง่คิดดีๆสำหรับคุณผู้ชมรายการ
ครับ
Satanswer สำหรับเทปเกาะติดชีวิตช่างวันนี้หน่อยค่ะ
ก็อยากจะฝากไปถึงท่านผู้ชมและเพื่อนๆช่างทุกคนนะครับ
ค่ะ
ว่าเวลาเราเจอปัญหาเนี่ย ปัญหาเนี่ยครับ มันไม่ใช่อุปสรรคเพราะว่า ปัญหา มันอาจจะนำพาเราไปสู่โอกาสได้ขอเพียงแต่ว่าเราอย่าหยุดนิ่งแค่นั้นเองครับผม
แง่มุมดีๆจากผู้ชายคนนี้ค่ะ ที่เขาบอกว่าเขาเป็นคนธรรมดา แต่ณวันนี้สำหรับการเป็นเจ้าของกิจการจานดาวเทียมของร้านเหนือคลองจานดาวเทียมนะคะ ก็พิสูจน์ตัวเขาค่ะ ว่าเขาไม่ใช่ผู้ชายธรรมดาอย่างที่หลายๆคนมองแล้ว Satanswer วันนี้ขอบคุณพี่จิ๋วนะคะ ที่มาถ่ายทอดเรื่องราวดีๆให้เราได้ฟังขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับ ครับขอบคุณครับ
หมดเวลาแล้วค่ะสำหรับเทปนี้นะคะ เกาะติดชีวิตช่างครั้งหน้าจะเป็นใครต้องติดตาม วันนี้นิกและพี่จิ๋วลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีแฟนๆชาว Satanswer ทั่วประเทศนะฮะ และตอนนี้คุณกำลังอยู่กับพบอิทพิชิตโชค Special in Satanswer พบกันได้ทุกคืนวันอังคารเวลา สองทุ่มนะฮะ ท้ายรายการเราก็จะมาสนุกสนานกันแบบนี้ฮะคุณผู้ชมครับ และวันนี้ฮะผมบุกถ้ำเสือเลยครับ เพราะว่าผมยืนอยู่ที่ ที โอ Satellite ฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ท็อปฮะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม
เที่ยวที่แล้วเสมอกันอยู่ หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งใช่ครับ
และวันนี้พี่ท็อปบอกว่ามีแม่ย่านางมาด้วยนะ
ครับ
นี่ฮะจอมทัพออกโรงเองเลยนะฮะ
ออกลงเองเลยครับ
มั่นใจไหมพี่
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
มาถึงถ้ำเราแล้วนะ
ถูกต้องครับ
และเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าใครจะเก๋าเกมกว่ากันในคืนนี้นะครับ กับ The Not Tower Version Extreme ขอเวลาเซตเกมแป๊บเดียวเจอกันจ้ะ คุณผู้ชมครับ ยกเดียวยกแรกนัดเดียวจอดไปฮะ ในขณะที่ ที โอ นั้น กองเชียร์เพียบเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะ เรามาดูฮะว่าจะทำให้กอง โอ้โห วางอย่างนี้ ไม่ได้คิดถึงใจพี่ท็อปเลย เพราะพี่ เออคุณผู้ชมครับ ดูฮะ ดูฮะ และห้ามขยับด้วยนะครับ ห้ามขยับนะคะยืนนิ่งๆนะคะ เอาละฮะคุณผู้ชมฮะ โอ้โห คุณผู้ชมครับ ผมได้ยินเสียงน็อตแคนนอนกันดังกลิ้งกลิ้งกลิ้งเลยฮะ ของเราครับ โอ้โห อันนี้เป็นการสั่นแข่งกันแล้วนะฮะคุณผู้ชม ครับ พี่อ้อยนี่อยากจะกลับไปแก้กรรมเลยนะฮะ เพราะว่าวางเอาไว้ได้เบี้ยวมากเลยนะ ดูนะ จอดที่ใครเท่านั้นเองฮะ และสายห้ายังผ่านไปได้ครับ ทีโอฮะ โอ้โหวันนี้บุกถ้ำเสือด้วยคุณผู้ชม ถ้าดูเทปก่อนๆจะรู้ว่าเสมอกันมันหนึ่งหนึ่งนะฮะ เรามาดูว่า ใครจะ ย้ำแกในคน คุณผู้ชม และมือไม่ถนัดด้วย โอ้ โอ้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  ผมขอปิดตาครั้งหนึ่ง ผมแทบไม่อยากจะรับรู้อะไรที่มันจะเกิดขึ้นต่อไปนี้ฮะคุณผู้ชมฮะจริงๆแล้วรางวัลไม่เท่าไหร่ฮะตอนนี้มันอยู่ที่ศักดิ์ศรีแล้วฮะคุณผู้ชมครับและพี่โอ้ โห โอ้โหคุณผู้ชมเคลียร์นิดเดียวจริงๆฮะโอ้ยพี่อ้อยรู้สึกไงกับเกมนี้มั้งฮะ อันนี้ซ้อมเอาป่ะ ให้ด้วยนะเอาดิคุณผู้ชมครับเมื่อกี้คือการซ้อมใหญ่นัดหน้าเอาจริงรอแป๊บเดียวจ้ะ มันอยู่ที่ตัวแรกนี่ฮะและตอนนี้ฮะพี่อ้อยได้รับบทเรียนมาแล้วนะฮะ ตอนนี้วางตรงเป๊ะเลยฮะคุณผู้ชมฮะ ไม่กล้าดื้อเลยทีเดียวนะฮะ และสายห้าฮะเอาเอาเอาให้ดีนะฮะตอนนี้สายห้า เบี้ยวไปแล้วฮะ ในขณะที่ โอ้โห คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมได้ยินเสียงดนตรีไหมฮะ จังหวะมาร์ชเลยทีเดียวนะฮะ สายห้าก็มีคนสั่นแข่งไม่แพ้กันฮะ แม่ตอนนี้ฮะสุภาพสตรีท่านเดียวในเกมนะฮะ โอ้ยคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับเมื่อกี้พี่อ้อย ยอมนะยอมนะฮะ โอ้แม่สุดยอดจริงอ่ะคุณผู้ชม บอกแล้วนะจริงๆแล้ว <laughs> ที่ทีโอนี่นะฮะคือความเก่าไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วอยากจะใช้บริการไม่ว่าจะสาขาไหนก็ตามพี่ท็อปฮะเบอร์โทรฮะขนมาให้หมดเลยครับพี่
ครับผมเบอร์โทรก็ติดต่อที่ ศูนย์สอง นะครับเก้าสองหนึ่ง
ครับ
สี่สามเก้าสี่ถึงแปด
ครับ
นะครับ ถ้าส่วนตัวฮอตไลน์ของผมนะครับก็
ครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง เจ็ดห้าสอง สามศูนย์สี่สองติดต่อคุณท็อปได้ตลอดครับผม
ครับ นะฮะเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ข้างล่างนี้เลยนะฮะและนี่ก็เป็นความเก่าเกมนะฮะของระหว่างสายห้ากับ
ครับ ครับ
ที โอ Satellite นะฮะกลายเป็นว่าสายห้ามาย้ำแค้นสักหนึ่งดอกเดี๋ยวเราต้องตามกันแก้มือนะฮะดูว่าจะล้างตาได้หรือไม่หรือจะย้ำแค้นลงไปอีกนะฮะแต่ว่าแน่นอนว่าทุกการแข่งขันล้วนตั้งอยู่บนมิตรภาพทั้งสิ้นแต่เดี๋ยวเราจะเปิดบิลใช่ไหมครับผม
ครับผม
<laughs> มิตรภาพมีราคาเสมอ
อ๋อโอเคโอเคแหมมีภาพตีเป็นราคา
อ้าวว่ากันไปนะฮะคุณผู้ชมครับติดตามความสนุกสนานแบบนี้ได้ใหม่ในเทปหน้าฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าเทปหน้าใครจะเก๋ากว่ากันสำหรับวันนี้พวกเราทุกคนจาก ที โอ Satellite ลาไปก่อนสวัสดีครับ
เย้